<laughs> มาแลนไว้แท้ จิบเบียร์แต่ นี่แท้เจ๊
กูจีแววแน่นอน เว้ยแล้วแววเฮ้ยอะไรอยู่ในดงให้ปลากูก็ยังเห็นอยู่คือมึงเลย
ลีโออะเจ๊
อ่า
ทางนั้นกินสร้างว่าทางนี้กินลีอันกินลีโอ เอาปิ๊กปิ๊ก
คำชีหกสิบสี่กิโลมุกดาหารเจ็ดสิบแปด ตะเปอะศูนย์มันดิ นี่บ้านตะเปอะกันบ่เนี่ย
แม่น ก็เป็นตะยูของเขาเจ้าอยู่ได้เนาะตามหัวตามสวนเนาะ
โอ้ยอยู่เนาะ
เอาแน่
อยู่ได้
เออคักของเขาเจ้าอยู่
เห็นมาเรียนงานออกอยู่แล้วมันก็เลยเนาะ สู้
ไปเบิดแล้วของเราว่าอีกสองสามมื้อสิได้ย้ายขึ้นดงหลวงเด้อเจ๊นะเออไปแล้วแหละอ้ายมาหาเงิน จ่ายงวดรถวิทย์มันว่างว่ะ ไกลมันได้ก็ไปแล้วอ้ายเอ้ย อดเอาช่วงนี้นะ มันวิทย์มันวางก็มีแห้งดอก เอ้ยเจ้าและชีวิตก่อนข่อยประมาโยม
อืม
เพิ่นเว้า
เออขอมีพ่อเจ้าอยู่แล้วบอกพ่อเจ้าว่า
โอ้ยคันเพิ่นบ่ขายกันน่ะเพิ่นก็วิทย์ก่อนเฮาแหละเนาะป่านนี้เนาะ สว่างแล้ว
ฮอดพอดีบ่ายเลยเนาะ บ่ายโมงกว่าเนาะ